สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโลหะปราสาทนะครับ ที่วัดราชนัดดารามวรวิหารกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเป็นปูชนียสถานที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวไปชมบริเวณรอบๆวัดกันนะครับ นี่เป็นภายในบริเวณวัดราชนัดดารามนะครับ วรวิหารนะครับ พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารนะครับ กรุงเทพมหานคร เป็นพระอุโบสถนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามนะครับ อีกวัดหนึ่งนะครับ วัดราชนัดดารามนะครับ นี่เป็นภายในศาลาการเปรียญนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางรำพึง แล้วก็พุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอู่ทองนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบพระประธานในพระอุโบสถนะครับ ซึ่งภายในพระอุโบสถวัดราชนัดดารามนะครับ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ มีนามว่าพระพุทธเศรษฐุตตมมุนินนะครับ หน้าตักกว้าง 7 ศอก หล่อด้วยทองแดงที่ขุดได้จากตำบลจันทึก เมืองนครราชสีมานะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ภายในพระอุโบสถ วัดราชนัดดารามนะครับ วรวิหาร เนี่ยนะครับ ไฮไลท์สำคัญของวัดราชนัดดารามนะครับ คือโลหะปราสาทนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ จะพาขึ้นไปบนยอดสูงสุดนะครับ เพื่อไปชมทัศนียภาพของกรุงเทพมหานคร นะครับ ขึ้นมาบนจุดสูงสุดนะครับ ของปราสาท จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครสวยงามมากนะครับ ซึ่งโลหะปราสาทก็จะมีแค่ 3 ชั้นนะครับ เป็นชื่อดั้งเดิมของอินเดียนะครับ เรียกมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล หมายความถึงปราสาทที่มียอดเป็นโลหะนะครับ บนยอดสูงสุดก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อีกมุมหนึ่งของโลหะปราสาทนะครับ วัดราชนัดดารามวรวิหาร กรุงเทพมหานครนะครับ สวยงามมากนะครับ ซึ่งโลหะปราสาทก็มีลักษณะเป็นปราสาทสามชั้นนะครับ มียอดมณฑปรวมก็ 37 ยอด ชั้นที่ 1 มียอดมณฑป 24 ยอดนะครับ ชั้นที่ 2 มียอดมณฑป 12 ยอดนะครับ และชั้นที่ 3 ก็มียอดมณฑปสูงสุดเพียงยอดเดียวนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ โลหะปราสาทนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับ มีโอกาสก็มาแวะชมความงามได้นะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ครับ นั่นก็คือโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามวรวิหาร กรุงเทพมหานครนะครับ มีโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ